ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง แข็งแรงอย่างเราสิอายุเท่าไหร่แล้ว เดินได้วันหนึ่ง นี้ก็ต้นดอก ดูข้างหลังนู่น ดูข้างๆนี่ เห็นต้นไม้ นะคะ ต้นไม้ร่มรื่นจังเป็นต้นป้อม ต้นมะขามป้อม ที่โรงเรียนยังไม่เห็นมันออกลูกเลยนะ อันนี้ ต้นดอก ทอดสดไม่ได้เราขอเป็นคลิปวิดีโอ เพราะว่าเน็ตของเราไม่แรงเลย เดี๋ยวเราต้องไปเพิ่มตัวเน็ตของเราก่อนป้อม ต้นมะขามป้อม ที่โรงเรียนยังไม่เห็นมันออกลูกเลยนะ อันนี้ ต้นดอก นำ ประจำจังหวัดของอะไรอ่ะ ทางอีสานนะ สวยมากเวลาเขาออกช่อ นี้ก่อนตรงนี้นะคะ นะคะ ได้สองนาทียาง นะคะ ลูกยางดีด ปิ้งปังปิ้งปังตอนนี้ยังไม่ดีดค่ะถ้าแดดร้อนถึงจะดีด นะคะ สนุกค่ะ นะคะอันนี้ในโรงเรียนหมอกเริ่มมาค่ะหมอกยังไม่ค่อยเยอะเลย เห็นว่าหมอกมาสายนิดนึงอันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาเดินออกกำลังกายแล้วนะ เรากลับมาจาก นี่ไปเที่ยวสปป.ลาวมาเมื่อยาง นะคะ ลูกยางดีด ปิ้งปังปิ้งปังตอนนี้ยังไม่ดีดค่ะถ้าแดดร้อนถึงจะดีด นะคะ ที ได้ครึ่งรอบก็ยังไม่ครึ่งนะ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะคะดูวิวข้างหลัง เป็นดอกไม้ อะไรประจำสนุกค่ะ นะคะอันนี้ในโรงเรียนหมอกเริ่มมาค่ะหมอกยังไม่ค่อยเยอะเลย เห็นว่าหมอกมาสายนิดนึงอันนี้ ของโรงเรียนเลยค่ะ ก็มีพระประจำโรงเรียนด้วย นะคะ แล้วก็มี รูปปั้น ด้วยค่ะ นั้นเอาแค่ สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาเดินออกกำลังกายแล้วนะ เรากลับมาจาก นี่ไปเที่ยวสปป.ลาวมา เขาถึงเรียกสายหมอกเพราะหมอกมาสาย นะคะ เดินด้วยกันนะคะ เพราะว่าเรา ถ่ายที ได้ครึ่งรอบก็ยังไม่ครึ่งนะ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะคะดูวิวข้างหลัง เป็นคลิปยาวก็แล้วกันเนาะ นะคะ อันนี้เป็นศาล เจ้าพ่อนะคะศาลเจ้าพ่อ เราจำชื่อภาษากลางไม่ได้ซะแล้ว แย่แล้วเรา วันชัยตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ศาลเจ้าพ่อ ที่ตั้ง อยู่อยู่ข้างหลังนู้น อยู่ข้างๆนี่ เห็นต้นไม้ นะคะ ต้นไม้ร่มรื่นจังเป็นต้นที่พะเยานู่นเราเลยเดินคนเดียวนะวันนี้ เดินเป็นเพื่อนหน่อยนะ ใครก็ได้เดินเป็นเพื่อนเรานะคะ ดูสิคะว่า เป็นดอกไม้ อะไรก็จำ เราก็จำชื่อเขาไม่ได้ซะละ จำชื่อแต่ของเรานะ บ้านเราเรียก ดอกลมแล้ง เขาถึงเรียกสายหมอกเพราะหมอกมาสาย นะคะ เดินด้วยกันนะคะ เพราะว่าเรา ถ่ายคุยกันเพลินกันไปเลยห้าโลนู่นนะ เพราะว่า การเดินบางทีมีเพื่อน คุยไปเรื่อยๆก็ทำให้ต้นไม้ยืนต้นเยอะมาก ที่ในโรงเรียน นะคะ นี่ก็ต้นดอก อะไรนะ เชียงรายเขาเรียกว่าดอกลมแล้ง แล้วก็ภาษากลางเขาเรียกว่า ดอกอะไรนะ เราก็จำชื่อเขาไม่ได้ซะละ จำชื่อแต่ของเรานะ บ้านเราเรียก ดอกลมแล้งนี้ก่อนตรงนี้นะคะ เป็นคลิปยาวก็แล้วกันนะ นะคะ อันนี้เป็นศาล เจ้าพ่อนะคะศาลเจ้าพ่อ ดอกอะไรนะลีลาวดีอยู่ข้างรั้วโรงเรียนนี่ค่ะเห็นไหมคะอยู่ข้างรั้วโรงเรียนนี่ลีลาวดี ทั้งนั้นเลย คืนแล้วค่ะเช้านี้เลยมาออกกำลังกายแต่ เพื่อน ที่ออกกำลังกายด้วยไม่มาเขาก็ไปเที่ยวเหมือนกันค่ะจัดละสามนาที สามนาที นะคะ เดินด้วย เราก็จำชื่อเขาไม่ได้ซะละ จำชื่อแต่ของเรานะ บ้านเราเรียก ดอกลมแล้ง สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาเดินออกกำลังกายแล้วนะ เรากลับมาจาก ไปเที่ยวสปป.ลาวมาเมื่อกัน นะ เดินด้วยกันนะคะ เอาจนครบรอบอะ รอบหนึ่งนี่จะได้คุยกันเพลินกันไปเลยห้าโลนู่นนะ เพราะว่า การเดินบางทีมีเพื่อน คุยไปเรื่อยๆก็ทำให้ แล้วก็รั้วโรงเรียนแล้วก็ทางเดินนะคะ อ๋อมีเพื่อนอยู่มีน้องเขามาเล่นบาสอยู่ค่ะ คืนแล้วค่ะเช้านี้เลยมาออกกำลังกายแต่ เพื่อน ที่ออกกำลังกายด้วยไม่มาเขาก็ไปเที่ยวเหมือนกันค่ะสนุกค่ะ นะคะอันนี้ในโรงเรียนหมอกเริ่มมาค่ะหมอกยังไม่ค่อยเยอะเลย เห็นว่าหมอกมาสายนิดนึงวันนี้ ทอดสดไม่ได้เราขอเป็นคลิปวิดีโอ เพราะว่าเน็ตของเราไม่แรงเลย เดี๋ยวเราต้องไปเพิ่มตัวเน็ตของเราก่อนละสามนาที สามนาที นะคะ เดินด้วยคู่กับ โรงเรียนที่ตั้งสร้างลงเขาอยู่มาก่อนค่ะที่พะเยานู่นเราเลยเดินคนเดียวนะวันนี้ เดินเป็นเพื่อนหน่อยนะ ใครก็ได้เดินเป็นเพื่อนเรา นะคะ ดูสิคะว่าคุยกันเพลินกันไปเลยห้าโลนู่นนะ เพราะว่า การเดินบางทีมีเพื่อน คุยไปเรื่อยๆก็ทำให้ เราเดินได้สักกี่รอบนะวันนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าจะเอาสัก ห้ารอบ เอาเป็นช็อตกันแล้วกันนะ ชอนชัยตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ศาลเจ้าพ่อ ที่ตั้ง อยู่ เป็นคลิปยาวก็แล้วกันนะ นะคะ อันนี้เป็นศาล เจ้าพ่อนะคะศาลเจ้าพ่อ นี่ต้นมะขาม แต่โรงเรียนมาสร้าง ทีหลังเขาก็สร้างให้เป็นจิกะลักษณะ ให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของ นี้ก็ต้นดอก ดูข้างหลังนู่น ดูข้างๆนี่ เห็นต้นไม้ นะคะ ต้นไม้ร่มรื่นจังเป็นต้นหี ได้ครึ่งรอบก็ยังไม่ครึ่งนะ ได้เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะคะดูวิวข้างหลัง คุยกันเพลินกันไปเลยห้าโลนู่นนะ เพราะว่าการเดินบางทีมีเพื่อน คุยไปเรื่อยๆก็ทำให้สี่นาทีอาจจะได้สักสองคลิปก็ได้นะการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเรานะคะ ต้องการให้สุขภาพ สามโลมั่งสี่โลมั่งบางทีก็ห้าโล ติดลมดูข้างหลังนู่น ดูข้างๆนี่ เห็นต้นไม้ นะคะ ต้นไม้ร่มรื่นจังเป็นต้นดี ไม่มีขาย เราออกกำลังกาย ทุกวันนะคะ ออกกำลังกายทุกๆวัน ก็เราเดินได้สักกี่รอบนะวันนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าจะเอาสัก ห้ารอบ เอาเป็นช็อตกันแล้วกันนะ ช็อตป้อม ต้นมะขามป้อม ที่โรงเรียนยังไม่เห็นมันออกลูกเลยนะ อันนี้ ต้นดอก กี่นาทีอาจจะได้สักสองคลิปก็ได้นะการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเรานะคะ ต้องการให้สุขภาพ เราเดินได้สักกี่รอบนะวันนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าจะเอาสัก ห้ารอบ เอาเป็นช็อตกันแล้วกันนะ ช็อตละสามนาที สามนาที นะคะ เดินด้วย เป็นคลิปยาวก็แล้วกันนะ นะคะ อันนี้เป็นศาล เจ้าพ่อนะคะศาลเจ้าพ่อ